ว่ากันว่าเสน่ห์ของคนที่เกิดในวันพุธ นับได้ว่า คนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งวันเกิดในเจ็ดวัน ตามตำราโหราศาสตร์บูฮานของหมอดูหลายๆท่าน ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ชายหรือหญิงคนใดที่เกิดในวันพุธ เสน่ห์จะมาในรูปแบบของวาจาท่าทีและคำเว้าที่มีเสน่ห์ เฮ็ดให้เป็นที่ต้องตาต้องใจเพศตรงกันข้าม เข้ามาหาได้แบบง่ายๆ คนเกิดวันพุธเฮ็ดหยังก็จะได้รับหมากผล ชีวิตจะสมหวังทุกอย่าง โชคใหญ่จะหล่นทับ จะสมหวังในเรื่องของการเงิน การงาน และความรัก เอาจริงๆแล้ว ตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธ เป็นคนที่ปากร้าย ใจดี มักเฮ็ดบุญสุนทานเป็นนิสัย ช่วงหนึ่งของชีวิตเคยมีผู้ใหญ่เข้ามาพบเห็น ถูกตาต้องใจ ฮักแพงเหมือนลูกเหมือนหลาน เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพุธมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู เฮ็ดให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ คนเกิดวันพุธชีวิตจะประสบผลสำเร็จ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดี จากหลังมือเป็นฝ่ามือ คนที่เกิดในวันพุธเองก็บ่คิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ เพราะชีวิตจะสมหวังทางด้านการเงิน การงาน และความรัก จนถูกคนอ้อมข้างตั้งฉายาว่าเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล ชีวิตของคนที่เกิดในวันนี้เมื่อถึงคราวตกต่ำก็จะตกต่ำได้บ่ดน เพราะคนที่เกิดในวันพุธมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ ถ้าจะว่าอีกอย่างหนึ่ง คนที่เกิดในวันพุธเป็นคนที่เจ้าชู้ เพราะมักโปรยเสน่ห์ด้วยคำเว้าวาจาที่ไพเราะม่วนหู จึงเฮ็ดให้เพศตรงกันข้ามหลงรักหลงใหลได้แบบง่ายๆเลยทีเดียว เพราะเสน่ห์ของคนที่เกิดในวันพุธอยู่ที่คำเว้าคำจา อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่หน้าตึงและหน้าเข้มจนเกินไป จนเฮ็ดให้คนที่แอบฮักคนที่เกิดในวันพุธบ่กล้าเข้าหา เฮ็ดให้เสียโอกาสไปได้แบบง่ายๆเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่อยากแนะนำสำหรับชาวที่เกิดในวันพุธก็คือให้ยิ้มแย้มอยู่เสมอ คนเกิดวันพุธตามลักษณะแล้ว เสน่ห์จะอยู่ที่คำเว้าและวาจา ยิ่งเพิ่มรอยยิ้มเข้าไป ยิ่งเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันนี้มีเสน่ห์เพิ่มเติมขึ้นไปอีกขั้น เวลาคนวันพุธได้ฮักไผก็จะฮักแบบหัวปักหัวปำ เฮ็ดให้อีกฝ่ายเบิ่งว่าน่ารำคาญน่าเบื่อ เป็นคนขี้สงสารมักช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งตัวเองกลับลำบากใจ เป็นคนขี้น้อยใจ และมักให้คนเอาใจเช่นเดียวกัน เป็นคนที่เครียดง่ายหายไว คนเกิดวันพุธถ้าบ่พอใจกับสิ่งใด ก็จะบ่เลือกที่จะเว้าออกมา คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มั่นคง หมายความว่าถ้าเลือกไผมาเป็นแฟนแล้ว ก็จะดูแลช่วยเหลือแฟนอย่างเต็มที่ เรื่องนอกใจหายห่วง เพราะคนที่เกิดในวันนี้ฮักไผแล้วฮักจริงอย่างแน่นอน คนเกิดวันพุธบ่มักคนจู้จี้จุกจิก เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย คนเกิดวันนี้เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อน เป็นคนที่พึ่งพาได้ หัวแข็ง ฮักก็คือฮัก และเป็นคนที่บ่หวั่นไหวกับอิหยังง่ายๆ เวลามีเรื่องหยังเข้ามาก็จะมักเว้าแบบตรงๆ สิ่งที่คนวันพุธบ่มักที่สุดก็คือ การตั๋วและหลอกลวง ถึงจะหลอกลวงได้ ก็หลอกลวงได้เพียงครั้งเดียว ครั้งที่สองจะบ่มีอีก สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับชาวที่เกิดในวันพุธในการเสริมเสน่ห์ก็คือ ให้บูชาพระตามวันเกิดของตน และทุกๆวันศีลให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ สิ่งนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่คนเกิดวันพุธบ่เคยรู้และบ่เคยคิดมาก่อน คนเกิดวันพุธจะได้รับข่าวดี และจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ว่ากันว่าวาสนาของคนที่เกิดในวันพุธจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ร่ำรวยดังใจใฝ่ฝันมาโดนนาน การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องหลายๆช่องทาง ดวงของคนที่เกิดในวันพุธจะประสบผลสำเร็จทางด้านการงาน และมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคจะได้จับเงินแสน เงินล้านขึ้นไป จนมีบ้านมีรถเป็นของตนเอง ครอบครัวจะกลับมามีความสุขและสมหวัง ไผที่ฟังจบแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ และแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่เกิดวันเดียวกันกับท่าน ได้รับฟังเพื่อเป็นสิริมงคลและเปิดดวงของท่าน